สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายทองเงินนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเปิดกล่องของฝากจาก FC นะคะ อ้าวแล้วกล่อง <laughs> แล้วกล่องของเราอยู่ไหนคะคิมออม
กล่อง
ให้พ่อใหญ่เฝ้าให้ค่ะ
โอ้นะคะ
อ๋อ
มาดูกล่องของฝากค่ะ
ครับผม โอ้เดี๋ยวปล่อยให้พ่อใหญ่เฝ้าให้ครับผมก็ แกก็ใจดีครับไม่รู้จักทำอะไรครับผมดูครับยืนเฝ้าให้ร้องแงกๆอยู่ครับผม
พ่อใหญ่ค่ะยืนเฝ้ากล่องของฝากค่ะ
สวัสดีครับ FC แล้วใหญ่ครับมาโอ้ โอ้ เดี๋ยวมานั่งตรงนี้ค่ะ วันนี้ก็ จะมาให้เพจลุ้นช่วยเปิดกล่องด้วยนะครับ FC ครับผมก็ เป็นของผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมจากคุณ นพพรต้นเจริญนะครับผมจาก ฉะเชิงเทรานะครับผม เดี๋ยววันนี้มาลุ้นด้วยกันครับ อันนี้ก็มีพ่อใหญ่ครับผม มาลุ้นครับผมมาช่วยลุ้นกันนะครับมา
วันนี้มีของฝากจาก จังหวัด
ฉะเชิงเทราครับผม
ฉะเชิงเทรานะคะ
ครับ
ส่งมาถึงบ้านของเรานะคะ พ่อใหญ่พลายทองเงิน
ลุ้นครับแบบนี้ลุ้น
ลุ้นมากค่ะ เพราะว่าท่านไม่ได้แจ้งมานะคะ
ครับโอ้จะมีของใหญ่ด้วยเนาะไหมเนาะวันนี้ไหม มีของใหญ่ไหมเนาะเพก็ลุ้นด้วยครับผมดูตามมองครับผม มีของใหญ่ไหมเนาะวันนี้
เป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรเนาะพ่อใหญ่ช่วยลุ้นหน่อยเป็นอะไรคะ
ปิดได้ก่อนเดี๋ยวคิมมองเห็นให้คิมมองลุ้นก่อน
ที่นั่งของเราก็จะเอียงๆนะคะ
คิมมองเปิดที่
แทมแทม
โอ้
โอ
โห
้
โอ
สุดย้อดเลยครับผมโอ้โหนี่ โอ้ยคิมมองยกให้ตีดูที่ลูก
<laughs> คิมออม
โอ้หมวกโอ้ยของใครเอ่ย
ของใครเอ่ย ของใครเอ่ยอ้าว
ใส่
ยึดแล้วค่ะ
ใช่ของคิมออมหรือเปล่า
ไหนใส่ดูสิคะลูก
พ่อหรือเปล่าคะ
ไหนคุณพ่อเหรอ ไหนใส่ดูดิ โอ้ได้พอดีเลยครับผมโอ้ยของคุณพ่อนี่ครับขอบคุณครับผม ต่อไป
อะไรคะคิมออม
โอ้
โอ้โห อุ้ย อุ้ย อะไรคะ โอ้โห
ขอบคุณหรือยังคะ
กระต่าย กระต่ายน้อยคิมออม
กระต่ายค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ก็เหมือนกันอีกโอ้ของคิมออมอีกแน่ๆเลยครับนี่
อันนี้
โอ้
หมีค่ะ
โอ
ไหน้ใส่ดีๆสิคะคุณลูก
นี่
โอ้ย แบ่งแม่บ้างเด้อคิมออม
โอ้ยพ่อใหญ่จะมีของแหวนไม่มีเลยของพ่อใหญ่ครับผม
<laughs>
มีแต่เสื้อผ้าเลยพ่อใหญ่ใส ไม่ได้นะพ่อใหญ่
อ๋อพ่อใหญ่ก็ดีใจค่ะดีใจนะคะ
ครับ นี่ ครับโอ้นี่ชุดลายนี้หน้าเหมือนลายโอม น้
หมาค่ะ
องหมาเอา
ไหนใส่ดูสิคะโอ้โฮ้น่ารักจังเลยไหนคิมออม้คะคิมออม
โอ แผลรุ่นด้วยโอ โอ้แผลรุ่นด้วย
นี่ค่ะ
โอ้ค่ะนี่นะคะโอ้
ต่อไป อู้
อะไรคะ
นี่ เต็มกระเป๋าเลยมีอะไรบ้าง
โอ้
โอ้แผลดีใจ
<chuckles>
นี่เปิดในกระเป๋านี่มีอะไร
พ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่จะเปิดช่วย
อ๋อ
อะไรเอ่ยอะไรคะคิมออม
โอ้อะไรครับ โอ้โห
มีอะไรคะ
ขิงครับ
ขิงค่ะ
น้ำขิงโอ้
นี่ค่ะ
น้ำขิงครับนี่
เป็นขิงค่ะยังไม่ได้เป็นน้ำนะคะผงค่ะผงขิงสำเร็จรูปหรือเปล่าคะควานเลน
ครับ เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปครับผม ครับอะไรอีกที่มอม
โอวัลตินค่ะ
โอ้โอวัลตินครับผมโอ้ ไว้ชงกินตอนเช้าๆครับผมแล้วก็ท่านส่งอะไรมานี่
แม
โอ้แมส่นะครับผมแมสครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง ระบาดของโควิด -19 ครับผม ครับ
โอ้พ่อใหญ่
ขอบคุณท่านอย่างมากเลยครับผม
พ่อใหญ่โอ้พ่อใหญ่
เอาไหมครับอะไรครับคิมอม
พ่อใหญ่จะช่วย
อุ้ยหนักมากคิมอมยังไม่ไหว
โอ้ย กล้องอะต้องขออภัยด้วยนะคะกล้องเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างนะคะ
โอ้ ฮะ
โอ้ยังไม่ไหวเลย
โอ้คิมอมยังไม่ไหวโอ้โห
<chuckles> โอ้โฮ
โอ้
ดินสอ
โอ้โฮ
ดินสอค่ะ
เยอะมากเลยคิมอมไหนแกะดูหน่อยสิคะลูก
นี่ครับเมสท่านก็ส่งมาให้สี่ห่อครับผม
โอ้
สี่ห่อครับ
ค่ะ อ้าวพ่อใหญ่จะใส่บ่
โอ้ใหญ่ใส่ไม่ได้หรอ
<chuckles>
ฮะ
อู้
โอ้โหต้องถอดมั้งลูก
ถอดได้ค่ะก็
อันนี้ค่ะโอ้นี่
อยาก
ยางลบโอ้โหยางลบครับ
อู้ยางลบค่ะ
โอ้ดินสอครับส่งมาเยอะเลยครับนี่
เป็นห่อเลยนะคะ โอ้โฮคิมออม
สงสัยเขียนได้ทั้งปีครับผม นี่ครับ นับดูที่กี่ห่อลูก
เยอะมากเลยค่ะเยอะมากเลยขอบพระคุณมากๆนะคะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอ้โฮมีสีด้วยคิมออม
สาม สี่ ห้า
5 โอ้6นะครับ
หก
อู้ อันนี้ดินสอสีไม่ใช่บอมวางไว้ก่อนไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ ไว้ตรงนี้ก่อนอันนี้เป็นดินสอสีครับนี่
โอ้อันนี้น่าจะสีหรือเปล่าคะ
ครับดินสอสีค่ะ
โอ้อันนี้สีเทียนนะคะนี่
สีเทียนโอ้โฮมีทั้งสีเทียนสีอะไรคะลูกเขาเรียกสีอะไรคะ แบบสีดินสอ
สี ใช่ค่ะ
ครับอันนี้ต่อไปโอ้พ่อใหญ่ อะไรครับคิมออฟนี่ โอ้
เดี๋ยวนะคะ
ถุงเท้า
ถุงเท้าค่ะ
โอ้โห
โอ้โฮเยอะมากเลยค่ะลูกไหนเอาออกมาดูหน่อยค่ะ
อันนี้รองเท้านี่
ชมพูค่ะ
อุ๊ยคิมออม
ไหนคะ
อันนี้รองเท้านี่
<chuckles> โอ๊ยอะไรคะโอ๊ยรองเท้าลูก
ใส่ได้ไหม
ใส่ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ฮะ
<chuckles> ใส่ได้อยู่มั้งคะลูก
ลุกขึ้นก่อนนี่ใส่ดูนี่เข้าได้ไหมไว้
ใส่ถุงเท้าด้วยอะลูก
ลุกขึ้นใส่ดูก่อนข้างหนึ่งได้ไหมพอดีไหม พอดีไหม พอดีเลยใช่ไหม หลวมนิดนึงไหมครับ
เอ๊ะ
รวมนิดนึง
ของแม่จะใส่ได้หรือเปล่าเนาะนั่น
โอ้ ต้องรู้นิดนึงครับผมนี่
รวมนิดนึงนะคะ
ครับ
อ๋อใส่ได้อยู่นะคะถ้าใส่ถุงเท้าค่ะอ๋อสวยเลยค่ะคิมออม
ต่อไปเสื้อโอ้โห เสื้อดิ สงสัยจะให้คุณแม่มั้งนี่
น่าจะใช่นะคะ
นี่ครับผมนี่ นี่
คิมออมใส่ให้คุณแม่ดูหน่อยสิคะลูก
โชว์ใส่ดิ ใส่สิ อ๋อ โอ้ ใหญ่กว่าน้องเคียวนิดนึงก็สงสัยจะเป็นของคุณแม่นะครับนี่พอดีเลย
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
นี่ครับผมพอดีครับของคุณแม่เลย อันนี้ดี อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นของคุณแม่เหมือนกันเลยหุ่นขนาดนี้ผมว่านะ นี่
โอ้ใช่ค่ะโอ้สวยมากค่ะขอบพระคุณนะคะ
โอ้กันหนาวเสื้อกันหนาวพอดีเลยครับขอบคุณ FC มากนะครับเข้าหน้าหนาวพอดีเลยอากาศหนาวพอดีเลยครับผม
นี่นะคะ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
นี่ไงอันนี้อีก อันนี้สงสัยจะเป็นกางเกงวะนี่
โอเค
โอ้เสื้
กางเกงนี่นะ
<laughs> อะไร โอ้
อครับ
คุณพ่อ
โอ้ยไปของคุณแม่เลยครับนี่ คุณแม่แล้วพอดีคุณแม่เลย
ของคุณแม่อีกนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อันนี้ดิ อันนี้
น่าจะของน้องคิมออมนะคะ
ที่บอมใส่ดูที่ใดไหมลูก
ใส่
ไหน เสื้อกันหนาว
โอ้เซอร์ไพรส์มากๆนะคะ FC ท่านส่งมาให้นะคะท่านไม่ได้แจ้งชื่อมานะคะ
ครับผม
ท่าน ไม่ได้แจ้งมานะคะแต่ว่าควาเลนก็ อ่านชื่อข้างกล่องแล้วนะคะ <laughs> ขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ รู้แต่ว่ามาจาก ฉะเชิงเทรานะคะ
ครับจากซึงเซาครับโอ้พอดีครับขอลองชิมอมหน่อยนี่ ไหน โอ้
โอ้พ่อใหญ่ว่าโอ้โหสวยจังเลยหลาน <laughs> สวยจังเลย
ของเพียไม่มีครับดูของเพียมีอยู่กล้วยเดี๋ยวเอามาให้กินครับ
คิมออม
นี่อีกครับ นี่เสื้ออีก นี่ สงสัยเป็นของคุณแม่เลยนี่
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
อันนี้ของคุณแม่นะคะ
อันนี้อะไรบรรทัดหรืออะไร
ไม้บรรทัดค่ะ
เหรอ โอ้ไม้บรรทัดนะครับโอ้เยอะเลยครับผม โอ้นับดูที่คิมมีกี่อันครับไม้บรรทัดนี่
ค่ะ
นับสิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ค่ะ
โอ้โหลหนึ่งพอดีครับโหลหนึ่งพอดีเลย ครับ
นี่ค่ะ
เอาไว้ก่อนใส่ไว้คืนก่อน ใส่ไว้คืน
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะคะ
ครับ
ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ
ครับผม
ท่าน ส่งมาให้นะคะไม่ประสงค์จะออกนามนะคะ
ครับผม
เต็มกล่องมาเลยค่ะ
โอ้หมวกกันหนาวคิโมเยอะเลยครับทีนี้ รองเท้าเอาไว้ใส่นี่ อันนี้เอาไว้นี่
นี่มีได้ถุงด้วยลูก
รองเท้าไว้ข้างนอกเสื้อ รองเท้าไม่ต้องใส่ลูก
ใช้ได้ค่ะคุณพ่อ
ใส่เลยไหม ใส่เลยนะใส่เลย
เนาะ
ครับผม
เอ๊ะแม่ว่ารองเท้านี้คุณแม่ใส่ได้เลยนะคะ
นะ
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณแม่ใส่ได้ก็ให้คุณแม่เลยเนาะคิมออมเนาะ
<laughs> โอ้อย่าแย่งคิมออมแล้วนี่คุณแม่นี่
ค่ะ
ว่าคิมออมขายังเล็กอยู่ให้คุณแม่ใส่ก่อนก็ได้เนาะ
โอ้พอดีเลยค่ะใส่ไปงานช้างค่ะ
ครับผม นี่ก็หมวกพอดีครับพี่น้องนี่ กัน ตะเวนสองดวงพอดีครับนี่หมวกนี่ครับผม
กันตะวันสองดวง
ครับผม
โอ้พ่อใหญ่
แม่นโอแม่แม่นบ่ครับผม แม่นโอ เดี๋ยวให้กินกล้วยครับ
เสียงหายพ่อใหญ่เสียงหาย
ดีครับน้อยกินกล้วยไหม หิวกินกล้วยไหมครับ โอ้หิวหิวครับผม ครับเดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาให้กินนะแผลนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับไปยัง FC นะครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่รักเอ็นดูครอบครัวพลายทองเงินของเรานะครับผมก็ ไม่มีอะไรจะตอบแทนท่านนะครับก็ขออวยพรให้ท่าน จะมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม การเงินก้าวหน้าการค้าก้าวไกลคิดถึงใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับผม อายุมั่นขวัญยืนครับรวยรวยรวยแบบมีข้อกำหนดมีข้อยกเว้นนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ FC ทุกท่านนะครับผมรับชมกันพอสมควรแล้วนะครับก็ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม จากคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่องพลายทางด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณคร
สวัสดีค่ะขอบคุณค่
ับ
ขอบคุณ
ะ
ครับพ่อใหญ่ครับหมอเสียง
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ